ดูกลุ่มของผมนะครับ เป็นกลุ่มที่3นะครับ กลุ่มเกษตรกร ปัญหาก็คล้ายๆกับนะที่นำเสนอมาครับปัญหาแรกคือ ที่ดินทำกินไม่พอต่อประชากรนะครับ เพราะว่าประชากรเราเริ่มนะครับ เริ่มเยอะ เราก็ที่กินก็ที่ทำกินก็เหมือนเดิมนะครับทีเนี้ย พอเหมือนเดิมเราก็ รายได้เราก็ไม่พอเราก็ต้องไปบุกรุก นิดๆหน่อยๆตามชายป่าอย่างนี้นะครับ
อยากให้ขยายแยกหมู่บ้านเป็นหมู่ 5 ตำบลว่องตี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ทราบว่าติดขัดเรื่องอะไร ก็อยากให้ หน่วยราชการ ลองติดตามให้หน่อยว่า การขยายหมู่บ้านแยกหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่ที่ 5 เนี่ยเมื่อไหร่มันจะ
การยาเสพติดนี่ก็มันไม่หมดสักทีฮะผมก็อยู่พื้นที่มานานแล้วล่ะ ก็ปราบกันอยู่เงี้ยไม่หมดสักที บางคนก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องมันจริงเปล่าไม่รู้นะ
ครับกลุ่มผมนะครับกลุ่ม 5ชื่อกลุ่มครับพลังคือสามัคคีคือพลังนะครับ ปัญหาที่เกิดมากในตำบลนะครับ อันดับแรกครับ 1ยาเสพติดนะครับ ส่วนมากจะเป็นการลักขโมย ที่เกี่ยวกับยาเสพติดก็คือ มีเด็กที่ติดยาแล้วไม่ทำมาหากินอะไรเลย ไม่ช่วยพ่อแม่อะไรไม่ช่วยพ่อแม่ทำอะไรเลย ส่วนมากก็จะเป็นการลักขโมย เพื่อเอานำเงินนั้นมา ซื้อยาเสพติดเอามาเสพ อันดับ 2ครับ คือการก้าวร้าวต่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือลุงป้า นะครับ
ของชาวบ้าน ทุกข์ของชาวบ้านอันดับแรกก็คือความยากจน ความยากจนนี่เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุด คือเป็นทุกข์ของชาวบ้านที่แบบชาวบ้าน เป็นทุกข์มากเลยคือความยากจน ยากจนเรื่องอะไร ยากจนเรื่องไม่มีเงิน ซื้อปุ๋ยซื้อยาปลูกทำพืชทำพวกพืชผลเกษตรนะคะ แล้วก็เพราะว่าภัยแล้งเนี่ยเป็นปัญหาของความยากจนด้วย เพราะว่า ชาวบ้านเราอ่ะตัดไม้ทำลายป่ากันด้วย ไม่ได้ช่วยกันส่งเสริมเรื่องนี้ จึงเกิดปัญหาภัยแล้งและเป็นที่มาของความยากจน ค่ะ
ทุกข์ของชาวบ้านนะครับของกลุ่ม 4 นะครับกลุ่มหอบันทางนะครับทุกข์ของชาวบ้านถนนนะครับ ถนนภายในหมู่บ้าน ยังเป็นถนนลูกรังส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นตั้งแต่หน้าเขากลอยนะครับชมรมมะเขือคืนเข้าไปนั่นนะครับ รวมไปจนถึงหนองกระดูกช้างก็แล้วแต่นะครับ
ให้ผู้ว่ารับทราบนี่คือ1 2ท่านผู้ใหญ่ต้องไปนำเสนอเองซ้ำรอบสองที่ พึ่งหวานรีสอร์ทในเดือนหน้าหรือปลายเดือนนี้นะครับปัญหาทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ใหญ่ต้องเก็บรายละเอียดให้หมด ชี้แจงเหตุผลให้ถูกว่ามันคืออะไรมั่ง พี่น้องลองดูสิครับมีอะไรจะต่อเติมอีกไหมนอกเหนือจากนี้ เอาเรียก ออกไป ทำงาน เอาอยู่กับ จังหวัดกาญจนบุรี บ้านเลขที่ 74จำได้ กลับมาทำไม สีแดงจะมีอยู่สองแถบสีแดงหมายถึงชาติ ไทยและก็ชาติ อะไรครับชาติไทยเหมือนกันคุณจะอยู่สัญชาติไหนอยู่บนผืนแผ่นดินนี้คุณก็คือคนไทยนะครับ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย จึงความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อลวงปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหล สงสารลืมคนไทยลืมรักชาติไปใต้ลมโบกสะบัด อย่างเดียว
คอยเพื่อนก่อนคอยเพื่อนก่อน
ไม่ได้กันง่ายๆหรอกครับโอ้โห ใครที่ได้เนี่ยเป็นบุญวัฒนา เป็นบุญวัฒนาพวกเราเนี่ยอ่านแล้วยกมือไม่ทันเพื่อไรไม่ทันแล้วนะไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันครับโอ้ยอมรับยอมรับ
อะไรของแท้
อ้าวก็นี่ไงหลังรถแท้ๆไง
ไอ้ยังลงท้องตลาด10 บาทของปลอม
โอ้ยของเห็นไหม แท้ แท้ของแท้
แล้วทำยังไงกินเนี่ย
ไอ้อย่างเงี้ยอันนี้มันมีข้อมูลการใช้ด้วยอ่ะนี่มีข้อมูลการใช้นี่นะนี่มีข้อมูลการใช้ตรงนี้นี่ข้อมูลการใช้นี่ เขาเขียนบอกไว้ว่า
ว่าไง
ใช้กาหนึ่งลูกใช้เตาหนึ่งลูกใช้ถ่าน20 บาทให้งวดไปเหลือแก้วเดียวแก้วเดียวแล้วไปแช่
ข้างในใครรู้มันช้ำ เพียงใด เมื่อลมพัดผ่านผิวบางๆฉันวอนว่าลมเอ่ย ช่วยพัดผ่านมาทางนี้ สูดดมดมกลิ่นหอมจางๆที่เหลือไว้ก่อนจะลืม หายไป ไม่กวนใจให้มอง ไม่รักไม่ว่าอะไร เห็นได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ น้อน้อ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน